สวัสดีครับ ในคลิปนี้เป็นคลิปวิธีการบอกเกี่ยวกับการเปลี่ยนโลโก้ ดรีมลีก 2023 ที่เพิ่งปล่อยให้อัปเดตกันล่าสุดนี้ครับผม ครับตัวที่อัปเดตใหม่ก็จะต่างออกไปบ้างนะครับจากปี 2022 งั้นเรามาเริ่มทำกันเลยครับผม ครับ อันดับแรกก็เข้าไปที่ My Club ครับ จากนั้นเข้าไปที่ Customize ครับ น่าจะแปลว่าปรับแต่งครับ ตรงรูปคน 2 คนนะครับ จะมีแถบข้างบนที่เป็นรูปโลโก้แล้วก็รูปประแจครับ ให้กดไปที่คำว่าโลโก้ มาถึงหน้านี้นะครับ เพื่อนๆต้องปลดล็อกโลโก้ก่อนนะครับ ส่วนของผมปลดล็อกไปแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องกดต่อครับ จากนั้นกด Custom Logo ครับ จะมาโผล่หน้านี้ครับ เข้ามาที่หน้า Google ครับ ให้พิมพ์อะไรก็ได้ครับ พิมพ์ตามก็ได้ครับ พิมพ์ว่าโลโก้ DLS 2023 ครับ เสร็จแล้วเรากดค้นหาครับ เลื่อนลงมาดูเว็บครับ เว็บที่เขาปล่อยให้ แล้วก็ไปหาลิงก์ของโลโก้ครับ นี่ครับ URL นะครับ คือลิงก์ของรูปนั้นครับ นี่ครับ มีแมนยู มีปารีส เราก็จะคัดลอกตั้งแต่ตัว H นะครับ ไปถึงตัว G ตัวสุดท้ายครับ เอาแค่นี้ครับ แล้วก็กดคัดลอก จากนั้นไปที่หน้าเกมครับ สลับไปที่หน้าเกมได้เลย การใส่ลิงก์โลโก้ผมว่าเราเอารูปอะไรมาใส่ก็ได้ครับ ที่เป็นขนาด 512 คูณ 512 ครับ แต่ในคลิปนี้พาทำแบบง่ายๆครับผม กดตรงนี้ไป1ทีครับ มันก็จะขึ้นคำว่าวางหรือของผมขึ้น paste ครับ แล้วก็วางครับ แล้วก็ให้กด confirm ครับ กดโอเคครับ มันก็ได้แล้วนะครับ แต่ถ้าของใครไม่ขึ้นก็ให้กดที่ลูกศรที่ชี้ไปทางขวาครับ มาแล้วครับโลโก้ปารีส แล้วเราก็กดเซฟครับ ย้ำว่าต้องกดเซฟด้วยนะครับ ไปดูที่หน้าแรกครับ ครับ ได้แล้วครับ ก็จบแล้วครับกับการเปลี่ยนโลโก้ดรีมลีก 2023 ครับ ขอบคุณครับผม